สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนทุกๆท่านครับผมเช้าวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ พาทุกคนมาที่สวนครัวเล็กๆของผมครับที่ได้ปลูกนั่นปลูกนี่ลงไปตอนนี้ มะเขือเทศก็กำลังสวยแล้วนะครับ กำลังออกลูกเดี๋ยวสักพักก็โอเคแล้วนะครับเห็นไหมครับตามที่เห็น ลูกเยอะเลยนะครับแล้วก็ ปลูกพริกปลูกข้าวโพดปลูกหลายๆอย่างผสมผสานลงไปครับ มันเป็นช่วงหน้าแล้งครับแต่ก็ยังคง มีน้ำในการที่จะทำการเกษตรนะครับเพราะว่าผม จะมีบ่อบาดาลแล้วก็ได้ ติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับพร้อมกับทำระบบน้ำที่ได้รีวิวให้หลายๆคนได้ดูก่อนหน้านี้นะครับใช้ทั้งในครัวเรือนแล้วก็ใช้ทั้งในเรื่องของการเกษตรข้างบนนี้ใช้ในครัวเรือน ข้างล่างนี้เป็นถังใช้ในการเกษตรอย่างเช่นใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่ฮอร์โมนไข่แล้วก็ปล่อยให้มันไหลลงไปเรื่อยๆนะครับปัญหาที่พบแล้วก็ตามมาก็คือ ปกติคุณพ่อกับคุณแม่นะท่านท่านก็จะได้ดูแลสวนเกษตรตรงนี้นะครับผมก็จะไปดูแลสวนข้างหลังนะครับปัญหาที่ตามมาคุณพ่อคุณแม่ท่านได้ ปลูกประจำท่านก็จะรู้นะครับว่า น้ำบาดาลที่ใช้รดเนี่ยแน่นอนครับว่า มันมีความชื้นก็จริง แต่สิ่งที่ได้เห็นก็คือ ผักอะไรต่างๆ โดยเฉพาะพริกอย่างตามที่เห็นนะครับถึงแม้จะมีความชื้นแต่มันก็จะไม่ได้สวยไม่ได้เขียวเหมือนกับ ที่เป็นหน้าฝนนะครับ เพราะว่าน้ำบาดาลเนี่ยมันจะไม่ได้มีแร่ธาตุที่ มันจำเป็นต่อพืชเท่าไหร่แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าหน้าแล้งเนี่ยขอให้ได้มีความชื้นแบบนี้อย่างน้อยมันดีกว่าที่จะปล่อยให้พืชตายเลยนะครับก็ก็อย่างน้อยๆก็เนี่ยครับก็มีน้ำลดมันก็ยังดีกว่าแต่แต่ว่า ถ้ามีน้ำลดนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ควรที่จะเป็นน้ำคลองหรือไม่ก็น้ำบ่อนะมันจะโอเคกว่าเห็นไหมครับพริกมันไม่สวยมันเป็นแบบนี้เลย เป็นอย่างนี้เป็นไปตามที่เห็น ใช้ฮอร์โมนไข่ใช้จุลินทรีย์ใช้ด้วยก็ มันก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่นะครับผมจะรู้สึกอิจฉาคนที่มีแหล่งน้ำที่เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นห้วยหนองคลองบึงอะไรต่างๆทั้งหลายนะครับหรือแม้กระทั่งชลประทานที่เขาได้จัดสรรน้ำให้นะครับแต่สำหรับผมแล้ว มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับของผมต้องดิ้นรนกับธรรมชาติกับสิ่งที่เรียกว่า มันเป็นความแล้ง เพราะว่าแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ ปลูกขึ้นมาแล้วมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มันจะรู้สึกว่ามัน มันกักๆของมันอยู่นะครับนี่ตามที่เห็นจริงๆมันควรที่จะสวยกว่านี้ครับแต่มันก็ อย่างที่บอกครับว่าพอน้ำบาดาลมันก็จะ ไม่ค่อยโอเคนะครับฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นแหล่งน้ำของเรา ก็ได้ปรับปรุงสภาพดินเหมือนกันกับทุกๆอย่างแต่ว่าสุดท้ายแล้ว คุณพ่อท่านก็ปลูกมานานหลายปีนะครับท่านก็บอกว่ามันมันไม่ค่อยได้สวยเหมือนกับไอ้ น้ำสระหรือว่าน้ำคลองที่ทั่วๆไปผมก็ยอมรับครับแต่อย่างน้อยแล้วนั้น มันก็ยังดีกว่าที่เราจะปล่อยให้พืชมันไม่เจริญเติบโตเลยก็บอกท่านอย่างนี้ท่านก็โอเคนะครับข้าวโพดเห็นไหมครับปลูก มันก็เริ่มที่จะแบบขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วแต่มีไก่ครับก็ยังไม่ได้ล้อมเท่าไหร่ไก่ก็จะเป็นอุปสรรคอีกนั่นแหละนะครับหลายอย่างครับต้องสู้กับธรรมชาติต้องสู้กับสัตว์เลี้ยงอะไรหลายๆอย่างผสมผสานกัน นี่ครับฝั่งด้านนี้ ก็จะมีต้นทุเรียนที่ท่านได้ปลูกไว้สองต้น ก็เอาไว้ให้ ได้ดูเล่นกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนี่ยครับ ก็เริ่มที่จะโอเคขึ้นมาอันนี้พ่อดูแล นะครับก็ปล่อยให้ท่านได้ดูแล โดยที่มีพี่เขียดนะครับ ที่อยู่ทางศรีสะเกษท่านก็แวะมาดูเรื่อยๆว่ามันเป็นยังไงแบบไหน คาดว่านะครับ คาดว่าพอน่าจะพอไหว <laughs> เราดูกันอีกทีเราให้กำลังใจกันเรื่อยๆครับ ติดตามต้นทุเรียนด้วย แล้วก็ มาดูได้หลายอย่างที่ได้ปลูกลงไป อย่างที่บอกถ้าไม่มีน้ำมันไม่รอดแล้วแหละนะครับ แต่เผอิญว่าอย่างน้อยๆเรามีน้ำให้ความชื้น มันก็อย่างน้อยๆก็ก็ก็ได้เห็นใบเขียวขึ้นมาบ้างนะครับ ประมาณนี้เลย โอเคนะครับ นี่แหละคือเหตุผลที่เรียกว่าทำไมถึงไม่อยากจะใช้น้ำบาดาลในการที่จะรดผักนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้บางพื้นที่ ถ้าในกรณีที่ เอ่อเป็นน้ำที่เรียกว่าเป็นน้ำเค็มอันนั้นคือรดปุ๊บตายปั๊บเลยนะครับ จะต้องมีบ่อพักน้ำแต่ของผมนี่คือคุณภาพน้ำยังไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นครับ ก็ถือว่ายังคงใช้รดผักได้ แต่มันก็ยังคงไม่ได้สวยมาก อย่างน้อยแล้วนั้นมันก็ยังคงทำให้พืชผักสวนครัว ไม่ตายก็ดีนะครับ ก็โอเคอยู่ ก็พาทุกคนได้มาดูกันครับสำหรับคนที่ มีในเรื่องของคำว่า มันเป็นน้ำคลองน้ำชลประทานนะคุณโชคดีที่สุดแล้วนะครับ แต่สำหรับผมไม่ได้เป็นอย่างนั้น โอเคครับ พามาดูเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีเช้านี้ด้วยทุกคนครับ สวัสดีครับ